1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ทำไมมันยิ่งเล่นยิ่งไหลลงไปข้างล่างอะ
ป้าหนูไปเจอของเล่นอะไรก็ไม่รู้มาอยู่ในร้านอ่ะ
อ้าวไม่รู้สิมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้
อ้าวแกะเลยเหรอ
<laughs>
อะไรน่าจะต้องเอามาต่อกันนะอันเนี้ยป้าว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันต่อกันไปเรื่อยๆต้องต่อก่อนมั้งก็เอา
มันต้องเล่นยังไงอ่ะ
เออไม่ได้เอ้าไม่ใช่แล้วมันเอียงไปทางคนละข้างแบบนั้นโอเค
มันถึงได้ ได้แล้ว
อ้าวต่อไปเรื่อยๆดูซิมันจะออกมาเป็นอะไร
เดี๋ยวก็ยังไม่
อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเออแปลว่ามันต่อเป็นวงกลมแน่นอนไอ้นั้นหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่เขาแบบ
อะไรอ่ะ
ใส่เอวใส่เอวใส่เอวนะ
ไม่รู้เหรอ
เออน่าจะใช่นะแต่ทำไมมันเป็นแบบโค้งๆแบบนี้เนาะลองดูสิ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
ต้องต่อดูว่าเป็นยังไงเร็วอยากจะรู้แล้วรีบๆต่อหน่อย
โอเคเอา
แต่ว่ามันวงใหญ่มากเลยนะเนี่ยอ้าวต่อหน่อยเร็วลูก เร็วมีแรงไหมเนี่ยไม่มีแรงต่อแล้วเห็นไหมเอาผู้ช่วยมาด้วยไหม
ไม่เป็นไร
โอเค
แล้วก็อันนี้
เอา โอเค เอาสีชมพูอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันเหมือนกับสีแดงมันจะได้ตัดกัน เออว่าเดี๋ยวสีส้มก็ไปตรงนู้นดีไหมส้มกับสีเหลืองหรือว่ายังไงดี
ไม่เป็นไร
อันไหนก็ได้เหรอ ได้ไหมไหวไหม โอเคอ้าว
อันสุดท้ายแล้วมากัน
อันสุดท้ายเป็นวงกลมที่ใหญ่มาก แล้วจะเล่นยังไงเพราะว่าปาก็เล่นไม่เป็นนะคะ
หนูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
แล้วจะเล่นแล้วใครจะเป็นคนเล่นเนี่ย เออเห็นไหมมันแข็งนะมันแข็งใส่ถูกทางไหมลูกถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
ให้มัน เออมีแรงไหมเข้าไปยัง โอเคใช่ไหมโอ้โหไหนดูสิวงใหญ่มากเลย
เล่นยังไงอ่ะ
วงใหญ่มากแล้วหนูก็มีโรลเลอร์สเก็ตด้วยแล้วจะเล่นได้เหรอระวังด้วยนะมันต้องใช้ที่กว้างๆนะเล่นแบบนั้นเหรอยกขึ้นยกลงแบบนั้นเหรอ
ยังไงอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
ใช่ เออเล่นยากเราต้องฝึกซ้อมก่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เนี่ยมันต้องหมุน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มันเป็นพลาสติกมันก็เล่นยาก
เออมันพลาสติกด้วยมันน้ำหนักมันเบาระวังหล่นนะเพราะเราใส่โรลเลอร์สเก็ตอยู่
ว้าว
เออ ลองดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเล่นไม่ได้เพราะเราใส่โรลเลอร์สเก็ตอยู่เดี๋ยวลองถอดรองเท้าดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาลองดูใหม่ว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวพักถอดรองเท้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคถอดรองเท้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าถ้าถอดรองเท้าแล้วเราจะทำได้เยอะขึ้นไหม เพราะว่ายืนอยู่บนรองเท้ามันลื่นไปลื่นมายืนบนโรลเลอร์สเก็ต โอเค รองเท้าเก็บไว้ก่อน ทีนี้ลองดูใหม่ โอเคนะครับเราจะเล่น hula hoop กันอีกหนึ่งครั้งว่าจะเป็นยังไงหลังจากถอดรองเท้าแล้วจะแย่ลงกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะดีขึ้น โอ้ย
เล่นยากอ่ะ
เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเออ <laughs> เพราะว่ามันเบาเราต้องสายมันจะต้องสายแรงๆนะคิดว่าไม่นั้นมันจะหล่นเออต้องที่กว้างๆด้วย
เล่นยาก ต้องเล่นนะ
ต้องที่กว้างๆด้วยค่ะ โอเค
เล่นยาก
ยากมากโอเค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 
ยากมาก
สัก10 ครั้งได้ไหมสัก10 ครั้งดูสิ
ไม่ได้
อ่ะลองดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค มันค่อยๆไหลลงไปข้างล่างนะ โอ้ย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 ต้องกว้างๆต้องที่กว้างๆนี่ต้องยืนที่กว้างๆตรงนู้นตรงจุดนั้นโอเคตรงนั้นแหละระวังด้วยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ทำไมมันยิ่งเล่นยิ่งยิ่งไหลลงไปข้างล่างแล้วโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคมันต้องใช้ที่กว้างๆมากเพราะวงมันใหญ่